สวัสดีนะทุกคนพบกลับมาใน Roblox Arise Crossover ซึ่งมีโค้ดอันใหม่นะทุกคน ก็คือเกมนี้มีมินิอัปเดต ก็ไม่ได้เพิ่มเกาะใหม่ แต่ก็ เพิ่มแบบหน้าปกใหม่อะ ก็เรารู้สึกดูยากขึ้นนะทุกคนก็ต้องคุ้นชินกับพวก เออพวกไอคอนใหม่ๆอะ ก็แบบ ในอัปเดตนี้เขาก็เปลี่ยนไอคอนของแต่ละเกาะ แต่ก็ทุกคนก็ต้องคุ้นชินกับไอคอนนะนะ แล้วก็ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่กับเออตรงเนี้ย แต่ก็ไหนๆก็แล้วอัปเดตนี้ก็เป็นมินิอัปเดตนะทุกคนก็เพิ่ม game pass คูณสอง drops แต่ว่าเราไม่ได้สนใจนั้น เราสนใจ เออ boost นะทุกคน ซึ่งจะ boost เงินไปเยอะ ก็ไม่ได้เพิ่มเกาะอะไรมาใหม่นะทุกคน แต่ก็ตอนแรกสุดที่เราเห็นว่ามันมีโค้ดที่ให้ซีรูฟรี แล้วก็นึกว่าเขา clickbait แต่ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงนะทุกคน เราพูดจริงๆนะ เราไม่ได้ April Fool พูดเล่นนะทุกคน แต่ว่า มันมีโค้ดใหม่ นั่นก็คือ G ซี R yes แต่ก็น่าเศร้านะทุกคนที่คูณสองซีรู ไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ตอนที่มีคูณสองซีรูเราได้มาแค่ตัวเดียวนะ แต่ก็ทุกคนเราก็ได้ใส่โค้ด G ซี รูไปแล้ว ทุกคน เออตอนแรกเราก็นึกว่าโค้ดนี้ปลอม แต่ว่าปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงนะทุกคนก็โค้ดนี้นั้นอัดยูมามิ
น้ำแข็ง
โค้ดนี้นั้นให้ G ซี รูนะทุกคน ซึ่งดีมาก โย จะเพิ่ม ดี พี เอส เราไปอีกสาม trillion ซึ่งตอนนี้เราทำ ดี พี เอส ประมาณเท่าไหร่อะ ประมาณ แปดสิบสี่ trillion นะ ก็เดี๋ยวเรารีบๆจัดการคนนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่บาท ตอนนี้เรามีอยู่ ยี่สิบสองจุดหก คิว เอ นะทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูกันได้ กี่บาทจากการฆ่าศัตรู อ๋อใช่แล้วก็เออศัตรูคนนี้แบบ ศัตรู end game ให้ เอ็กซ์ พี เยอะมากนะทุกคนก็ ให้ประมาณเท่าไหร่ ก็ให้มาประมาณ สิบสี่ trillion นะทุกคน หรือว่าแบบ ร้อยสี่สิบ trillion นี่ไง อ๋อ level up เหรออ๋อใช่เราไม่ได้ส่ง shadow เราต้องส่ง shadow ไป โอเค อย่าลืมนะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนอยากให้ shadow level up ทุกคนต้องส่ง shadow ไปโจมตี brute หรือไม่ก็ศัตรูทุกตัว ก็เราลืมไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรารีบๆจัดการคนนี้ ก็ตอนนี้เราได้ประมาณ เดี๋ยวดูกันใหม่ ตอนนี้เรามีอยู่ ยี่สิบสองจุดยี่สิบ คิว เอ โอเค เราจะได้ดูแล้วว่าได้เงินกี่บาท เพราะเราก็งงอยู่เหมือนกันศัตรู Brute ที่เกาะโจโจ้ให้เงินกี่บาท ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ก็มี game pass คูณสอง drop ซึ่งซื้อแบบฟรีอ๋อนี่ไงโผล่เข้ามาละโอเค เดี๋ยวรีบๆเราไม่รู้นะคูณสอง drop เพิ่ม chance สำหรับ Arise Shadow หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวมาดูกัน โอเค แล้วก็ เออ end game ก็จะ level up Shadow ได้อย่างง่ายนะทุกคนก็ได้มาเท่าไหร่ได้มาประมาณสี่สิบ trillion มั้ง น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูฮะไม่ level up เหรอ เออ เราคิดว่าเขาทำ damage ไม่พอ เดี๋ยวส่งไปตรงนี้ก่อน จะจัดการได้เพียง เออ bug หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน bug หรือเปล่า งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกไปแล้วก็ เดี๋ยวเราลองใช้ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูว่า bug หรือว่าเราทำ damage ไม่พอ อืม ก็น่าจะเป็น Shadow ทำ damage ไม่พอนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราคิดว่าเดี๋ยว end game อะ level up Shadow ได้ง่าย เพราะว่าศัตรูให้ เอ็กซ์ พี เยอะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องใช้นี้ไป เดี๋ยวโจมตีก็จะทำให้เลือดน้อยๆก่อนก็แล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้ Shadow เราจัดการเราไม่รู้นะอันนี้เป็น bug หรือว่า Shadow เราทำ damage ไม่พอ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราชอบในอัปเดตนี้ก็คือเขาเพิ่ม Clan Upgrades แล้วก็โค้ดใหม่นะทุกคนก็นั่นแหละ G Zero ก็ทุกคนก็ได้ Zero Rank G เราไม่ได้ clickbait นะทุกคนเรื่องจริงเรื่องจริง ตอนแรกเราก็นึกว่า clickbait เหมือนกันโค้ดเนี้ยแต่ว่าปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง ก็เดี๋ยวพอรีบๆจัดการตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ เอ็กซ์ พี หรือเปล่า หรือว่า Shadow เราไม่ได้ เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ไปฟาร์มเงินแล้วนะทุกคน ก็เราได้ไป เอ เอฟ เค ฟาร์มมาแต่ว่า Shadow เราจะได้ เอ็กซ์ พี หรือเปล่า อาจจะทำ damage ไม่พอหรือว่าอะไรมั้ง ตอนนี้เราทำประมาณ ดี พี เอส หนึ่ง trillion กับ Shadow เรา ซึ่งดาบเราดีกว่านั้น แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ เอ็กซ์ พี หรือเปล่า เพราะถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็น bug หรือว่าอย่างแน่นอน Shadow ทำ damage ไม่พอ
มันมีโซดา
เราไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะทุกคน
ได้
หรือว่าเป็น bug หรือว่าอะไรแบบ
ได้เดี๋ยวนะหนูลองกิน
เราไม่รู้นะว่า bug หรือว่า Shadow เราทำ
กินหน่อย
damage ไม่พอ แต่ว่าไหนๆก็แล้ว เราได้ สิบสี่ trillion จาก เราได้ประมาณ สี่สิบ trillion จากศัตรูนะทุกคนก็ตอนนั้นมี ticket จาก เอ เอฟ เค ก็เดี๋ยวเราจะมารีบๆซื้ออันนี้ โอเค ซื้อมาแล้วก็อันนี้เราต้องใช้ก่อน โอเค โอเค ก็นี่ไง Cash Boost ซึ่งจะดีมากในการเพิ่มเงินให้เรานะทุกคน แต่ว่าอย่างแรกเดี๋ยว เราจัดการคนนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวดูว่าได้มากี่บาท ไม่แน่ใจ ไม่ได้คิวฮะ เออเดี๋ยวเราซื้อดาบไปอัปเกรดก็แล้วกันแต่ตอนนี้จัดการศัตรูก่อน ก็มีคน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้อยู่เยอะนะทุกคนแต่ว่า ถ้าเกิดตรงนั้นมีคนเยอะเกินก็ เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้ แนะนำถ้าเกิดทุกคนอยากฟาร์มเงิน อย่า เอ เอฟ เค ใน เอ เอฟ เค Rewards นะทุกคนเพราะว่า เออ ถ้าเกิดทุกคนอยากเพิ่ม ดี พี เอส ก็มาฟาร์มเงินดีกว่า ตอนนี้เราได้ประมาณ สี่สิบ trillion มั้งไม่แน่ใจ น่าจะ สี่สิบ trillion เดี๋ยวจะใช้ cash เอ่อ cash boost นะทุกคนก็จะเห็นตรงมุมข้างล่างหน้าจอเราว่าตอนนี้เราใช้ cash boost อยู่ ก็เดี๋ยวพ่อจะมาจัดการคนนี้แล้วก็ดูกันว่าได้เงินเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหมายถึงก็เพิ่มขึ้นแหละแต่ว่า cash boost เพิ่มตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cash ก็น่าจะเท่ากับเรามี boost อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้นะทุกคน หมายถึงแบบ ในการได้เงิน ก็เพิ่มมาประมาณหก trillion มันไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนก็ไม่แน่ใจเอางั้นเดี๋ยวพลองง่ายๆมาจัดการคนนี้ก็แล้วกัน ปกติคนนี้ให้ประมาณสี่ trillion จะให้เท่าไหร่ ก็น่าจะเจ็ด trillion มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนอยากฟาร์มเงินก็รีบๆซื้อ cash boost นะ คราวนี้เราจะรีบซื้อดาบนี้ bro เงินเราเงินเราเงินเรา bro เงินเรา โอเค คราวนี้เราซื้อแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยว เรามีดาบอยู่ประมาณ ก็น่าจะเอาไปทำเป็น rank B ได้หรือเปล่ามาถึงทำเป็น rank B ไม่ได้แหละแต่ว่าเรามี cash boost อยู่ก็เดี๋ยวเรารีบๆจัดการคนนี้ นี่เราแค่เข้ามาเราก็ได้คิวแล้ว โอเคก็ได้เงินเยอะอยู่นะทุกคน ถ้าเกิดว่าแบบ cash boost คุ้มหรือเปล่า ก็คุ้มนะทุกคน เพราะว่าแบบจะเพิ่มมาก เออจะเพิ่มแบบ efficiency ในการฟาร์มเงิน คราวนี้ก็ gym boost ไม่แน่ใจถ้าเกิดทุกคนอยากได้ gym boost หรือเปล่า ยกเว้นสลับ clan นะ exp boost ไม่ต้องนะทุกคน exp boost ไม่จำเป็นอย่างที่เราบอก end game ศัตรูจะให้ XP เยอะนะทุกคน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง drop potion เราไม่ค่อยสนใจ เกี่ยวกับดาบตำนานใน dungeon แต่ถ้าเกิดมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ arise ก็น่าสนใจดีนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดคูณสอง drops ก็จะเพิ่ม powder มั้งก็แล้วแต่ทุกคนอะ ส่วนอีกอย่างหนึ่ง shadow potion ก็ไม่จำเป็นนะทุกคน แต่ก็แล้วแต่ว่าแบบทุกคนอยากจะได้หรือเปล่า แบบอยากจะเพิ่ม damage shadow หรือเปล่า ก็เดี๋ยวรีบๆอัปเกรดแล้วก็ เรามีอยู่เยอะมากเลยอะ เยอะกว่าที่คิดนะทุกคน แล้วเดี๋ยวพวกมาดูกันว่าจะทำให้ดาบนี้เป็น rank อะไรได้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ โอเค โอเคพอเสร็จแล้วคราวนี้จะไปที่ดาบ rank D เราต้องการดาบนี้ โอเค นี่ไง rank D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  เดี๋ยวนะ ดาบที่เราใช้อยู่เป็น rank D เราไม่อยากเสียดาบนี้อะเราขอดูก่อน ดาบนี้ rank D มีเท่าไหร่ มีอยู่สามอันเนาะ ไม่แน่ใจเราจะฝึกหรือเปล่า อันนี้เป็นดาบ rank D คราวนี้เราก็ได้ rank C คราวนี้เราก็ไม่พอ ก็ดาบเราหายปะโอเค ไม่หายไม่หาย แต่ว่าเรามี rank C แล้วนะทุกคน ซึ่งก็ดี แต่ว่า เดี๋ยวเราจะทำให้ดาบเรากลายเป็น rank B นะทุกคน หมายถึงแบบเรายังไม่อยาก enchant ดาบ rank C แบบมันยังไม่จำเป็น แต่ก็อัปเดตมินิอัปเดตนี้ overall ดีนะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าเกี่ยวกับ จี ซี root ไม่ได้ เอ็กซ์ พี ก็อาจจะเป็นเป็นเอ่อก็อาจจะเป็นบั๊กหรือไม่ก็ทำ damage ไม่พอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า ไหนๆก็แล้วเดี๋ยวจะไปฟาร์มเงินนะทุกคนก็ปกติเราได้ประมาณสี่ trillion จากศัตรูธรรมดา จากศัตรูตัวเนี้ยเดี๋ยวโชว์ทุกคน Roblox เกมค้างโอเค ก็คือทุกคนเออเดี๋ยวมาตรงนี้ ก็คือปกติ เราจะได้ประมาณสี่ trillion จากศัตรูคนนี้ แต่ครั้งนี้เราได้ประมาณ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน พูดจริงๆไม่แน่ใจ แต่ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bye bye แล้วเราไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าที่ จี ซี root ไม่ได้ เอ็กซ์ พี แต่ก็ bye bye.